ถึงบ่ตักถึงบ่
ถึง
ถึงอยู่ได้เนาะ ยับไปมันชัดๆอืม
นั่นล่ะเขาปลูกผักอันนี้มันบ่เกิด
อืมมาสวัสดีก่อน สวัสดีครับ พ่อครับ ฟางอินดี้คือเก่าครับผมช่องเก่า เวลาเดิมเพิ่มเติมก็คือความแซ่บ มื้อนี้ได้ ไปนี่แนะนำตัวหน่อย
ใบเตยคนเดิมเองจ้า
<laughs> ก็เลยจ้า ตบมือตบมือตบมือนะครับวันนี้ได้เมนูอย่างก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวหมู หมูน้ำตกนะครับ ใส่พริกหลายๆรสเนาะ ที่จังสีแสบนี่ โอเคครับไป ลุยเลย เดี๋ยวปรุงก่อน ทีหลาลุเด้อ
ฮะ
ลุ คลุก
มันสิบ่เหี่ยติ
ฮะ มันเฮียกระซ้างมันมาเนาะก็มันเฮียเนาะมันหล่นเนาะมันหลายจนหล่นเนาะ ต่าง ตาล น้ำปลา
ชะอม
ชะอม
อีตูไทย ผัก ต้นหอม
ต้นหอมผักชี
ผักชี
ใบเตยนะครับวันนี้ได้ใบเตย
ข่า
อาสยอง
โอ้
มา ร่วมเจมนะครับ ปิดเทอมแล้วมันบอก
ปิดแล้ว
ปิดเทอมแล้วนะครับผม
โอ้
ปิดเทอมแล้ว เย้ ให้น้ำส้มมาได้หน่อยใช่ ย่านทุกบ่
ปรุงน้ำปลายัง
ปรุงแล้ว ชักแสบบ่แสบดอกพี่น้องซื้อเข้ามา อยากกินกับร้าน อยากกินกับร้านอ้วนพี่น้องมื้อนี้อยากกินกับร้านอ้วน หายไปดนแล้ว หายไปจากเดือนวะ
ให้เลือด
แปดสิบเดือนแล้วมั้ง
โอ้ ไปเจ็ดเดือนจักปีวะ
เดี๋ยวลุก่อนเอาลุทั้งพุ่น ลุ ลุทั้งพุ่น ลุพร้อมกัน เตี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อห่อนๆเลยนี่ ก๋วยเตี๋ยวถาด เตี๋ยวหมูถาด เอาแบบ จัดเต็มจัดหนักไปเลย สองคนครับ ใบเตย อาสยอง น้องน้องน้องอย่างนะ น้องใบเตยบ่ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงปสุดาแหวนนาค
เด็กหญิงปัสุดาแหวนนาค ตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง ของแท้ ชิมเบิ่งวะชิมเบิ่งวะคือบ่หรือเติมหยังอีก อีหยัง
บ่ตกใจเห็นเขียดตะปาดมันตกมา
กระตะปัด เตี๋ยวถาด ถาดเบลเลเบล่า มา จวดโหลดพี่น้องเป็นไหนปรุงยังบ่
อืม
พอแล้ว ใส่พริกอีกบ่
อืม
เอาไปกินสั่นมาครับพี่น้อง กินเลย เฮ้ยห่อนๆเลย ข้าวเที่ยง เตี๋ยวหมูน้ำตก กับบรรยากาศหลังเฮือนคือเก่าพี่น้อง ลมเย็นๆ เสียงลมหุยหุยที่นี่ ลมพายุฤดูร้อน ฮ้อน เสียงไก่ของบ้านกับเสียงนก แซ่บบ่ อืม กินลูกชิ้นนะ
ฮ้อน
ฮะ
ฮ้อน
ฮ้อนกระเป๋าอะเนาะ กระเป๋าแน่วะเนาะ ของมันฮ้อน ต้มมาใหม่ๆ กำลังแต่มาพี่น้องเอ้ย ตามสิว่าง ใบเตยเฮ็ดงานหลาย ช่วยงานบ้านงานเรือน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เต็มถาดอาหะอยู่พี่น้องเอ้ย กินให้หมดนะ เริ่มเผ็ดแล้ว น้อยๆ เหลื่อม บ่เหลื่อมหรอก แสง ลงเอาน้ำมากินอีกแล้ว อืม เตี๋ยวหมูบ้านๆเฮาพี่น้อง ฮ้อนๆกินกับบรรยากาศฮ้อนๆ
แดดก็นอน <laughs> แดดก็ร้อนก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนนะ
อืม เอารถกระแลน อารมณ์ก็ล่ม หัวลมแน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่า คืออยู่คืออยู่ เอ้ยคือไปมือมืดอยู่อ๋อมืดไปอยู่
มันหก
ฮะ แต่โกงหนาว
ใต้แต่ต้นไม้มันเหมือนมันห่มเนาะ
อืม เป็นกระจ่าโพด กลมไปไหนนั่น
ลบกล่อง
ลบให้ยังกล่องมาออกกล่องยังมาลบกล่อง
ลบเลยซื่อ
อืม ลุย
อิ่มเหรอ
อิ่มละ เดี๋ยวกินนอนเถอะ
กูเสือเขากินบ่ายสอง
ฮะ
กูเสือเขากินบ่ายสอง ตอนเที่ยงเขาบอกกิน
ตื่นบ่ายโมงเหรอ
อ่าเขากินข้าวเที่ยง
อืม
เขา เขากินข้าว เช้าวังสิบโมง
กินข้าวเช้าสวย
รับบักเผาทำไมยัง รับบักเผาขูดอันนี้บักเผากับป้าไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง อ่าซับตอนบักเผาอีกซับให้มันเป็นชิ้นหน่อยๆแล้วก็ปั่น
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดของหวาน ตอนแรกสิเฮ็ดหวานบักอึแต่ บักอึเน่า
เหรอ แอมเลอเลอแอมเลอเลอ
โอ้โห เยี่ยม หมดเกลี้ยง
เอ็งบ่กินละ ก็ฮ้อนหูละ เผ็ด
หมูแดง
หูแดงบ่
แดง
ฮ้อนผมรู้สึกว่าฮ้อนหูเหงื่อแตก เผ็ด อ่า ว้า ไป อิ่มแล้วหมดแล้วลาพี่ลาน้อง โอเคครับคลิปนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกจักตกบ่ตกดอกพี่น้อง มากินกับหลานสาว กำลังแต่ว่างมา ปิดเทอม โอเคครับ คลิปนี้ผมสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจ กด ซับสไครบ์ ให้กำลังใจนำด้วยครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ